นะครับคลื่นลูกใหม่ชายแดนใต้รุ่นที่ 4/65 ก็ช่วยกันเดินไปทำให้รุ่นของเรา มีความเป็นพี่เป็นน้องมีความเป็นเพื่อนนะครับได้รับความรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้สำเร็จในการฝึกอบรมในครั้งนี้ไปด้วยดี ผมขอเปิดการฝึกอบรม โครงการคลื่นลูกใหม่ชายแดนใต้รุ่นที่ 4 ประจำปี 2565 ณ บัดนี้
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมโครงการนี้ก็คือรู้สึกว่า
ของแต่ละกลุ่มด้วยนะครับน้องๆโอครับ บางกลุ่ม
มีความสุขมากที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้เจอ
เราจะเห็นว่าสมาชิกเยอะใช่ไหม เมื่อสมาชิกเยอะปุ๊บ
เพื่อนๆได้เจอพี่ๆใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้จากการ
ยอดต่างๆเราก็ตามไปด้วย จริงไหม แต่คลิปของเราไม่ได้เรื่อง
ได้อยู่ต่างศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาอิสลามก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
บางทีก็ อาจจะไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ ครับดังนั้นแล้วผลการตัดสิน
จากการที่ได้เรียนรู้นะคะก็ได้เรียนรู้การตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะก็ได้
รายได้ที่หนึ่งที่สองยังไง
นำปรับไปใช้ในการ
เรามารับทราบกันในช่วงบ่าย
ทำขายของออนไลน์การ present โรงเรียนแนะนำโรงเรียนแนะนำสถานที่สถานศึกษาค่ะ
สงสัยขั้นตอนอะไรไหมครับ ทีนี้ยกกลุ่มไปแถวหนึ่งจะเป็นผู้
ดิฉันก็ขอขอบคุณทีมงานครูหมวกแดงปันยิ้มนะคะที่ได้จัดโครงการดีๆให้หนูได้มาเรียนรู้หนูก็เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้มาร่วมโครงการนี้นะคะหนูก็อยากให้
บรรยายหลัก ในกระบวนการการผลิตสื่อหลัก ว่าตัวเองทำอะไร ใครทำอะไรในกลุ่มของตัวเอง เพราะการผลิตสื่อต้องมีทีมงานครับต้องมีทีมงาน
มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกในปีต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
เยอะแยะ TikTok ใช่ไหม เยอะ คนเดียวได้ใช่ไหม